ห้ามพลาด Quality Express ขนทัพชวนมางาน คาร์นิวัลการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม เทศกาลไหว้พระจันทร์ ภิรมย์ชมจันทร์เต็มดวงทั่วหล้า งานนี้ครบเครื่องสุดๆ สายเที่ยว สายเทคโนโลยี สายศิลป์ หรือถ้าใครอยากฟินกับวัฒนธรรมจีนต้องมาที่นี่เลย พิเศษจองทัวร์ในงานเส้นทางจีน Quality Express ลดสูงสุด 2,000 บาท ผ่อน 0% รูดบัตรไม่ชาร์จ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด บอกเลยว่าสามารถเดินเพลินๆ ชมความสวยงามของงานได้ตลอดเลยนะคะ ไม่มีเบื่อแน่นอน แถมยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เราได้ร่วมสนุกด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดงานดีๆ แบบนี้มาพบกับพวกเรา Quality Express ได้เลยที่ One Bangkok ลานกิจกรรม The Story Square ชั้น G นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กันยายน 10 โมงตรงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ มาร่วมดื่มด่ำวัฒนธรรมจีน เพลินไปกับศิลปะ และการท่องเที่ยวที่น่าจดจำกันนะคะ Quality Express พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่านอย่างอบอุ่นแล้วค่ะ มากันเยอะๆนะคะ